ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานี่โอ้อากาศดีมากเลยครับสุดยอดบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาย่ำเย็นเย็นอยู่ครับย่ำมื้อแลงย่ำมื้อเช้าแต่ว่าช่วงตอน บ่ายๆเที่ยงๆนี่โอ้แดดร้อนสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ้านผมภาคอีสานตอนบนแดดร้อนสุดยอดนะครับ แมงงัวของผมนะโอ้กินหญ้าดีนะครับย่ำมื้อแลงย่ำมื้อแลงนะครับนี่ ค่ำๆจังเอามันเข้าคอกเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเลี้ยงงัวนะครับ นี่ยามแลงยิ่งกินดีเพราะว่างัว มันชอบอากาศเย็นๆยิ่งเย็นสบายโอ้ยิ่งชอบเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าแดดมันบ่มักนะครับมัน มันร้อนผู้ใดว่า งัวนี่ ชอบแดดบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ร้อนเกินมันก็โอ้ฮ้องหาเจ้าของหม้อเอาหม้ออยู่มันอยากเข้าร่มนะครับ นี่นะครับงัวผมโอ้ นี่พุงมันเด้อพี่น้องเด้อ กินหญ้าดีขนาด เซลเล่หน่อยนะครับ ยังบ่ใหญ่ เต็มที่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ผมเลี้ยงมาหนึ่งปีใหญ่เร็วๆครับผมซื้อมาตัวนี้หน่อยเด้อพี่น้อง งัวตัวนี้นะครับ มันยิ่ง โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่มันกิน หลายขนาด ยามแลงผมเอาเข้าคอกนะครับ ให้มันกินอาหารเสริม คันมันอิ่ม มันจะบ่ฮ้องเลยพี่น้องเด้องัวซาเล่ นี่ครับขนมันนะครับขนบ่คือหมูเลยพี่น้องเด้อ ขนจะออกสีทองครับซาเล่ ลูกทรงมัน สวยงามนะครับเลี้ยงไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาจะเลี้ยงขุนนี่โอ้ไปซื้องัวน้อยงัวพันธุ์พื้นเมืองพื้นบ้านมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงัวสมัยเก่าสมัยโบราณ ขายดีนะครับ ส่วนงัวงาม อยากขายแพง หาพอซื้อ ซื้อยากนะพี่น้องคันบ่ซื้อไปเลี้ยงนะครับ คันซื้อไปเลี้ยงนี่ ได้อยู่นะครับเบิ่งเสาเบิ่งแรงงัวงามนะครับ งัวงัวจอยเบิ่งหมดเลยเทื่อก็พอได้พี่น้องเด้อเบิ่งนี้ยามมาเสาออกกินหญ้า อืม ถ้างัวงาม เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกที่ว่าหั่นนะครับ ตัวพุ่นครับผู้กินหญ้าอยู่ครับตัวพุ่น ตัวนั้นใกล้จะได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวน่ะ